ากเลยนี่
คือ อันเนี้ยเป็นลุง
เออ
ไม่ได้เป็นพ่อพี่ของพ่อก็คือลุง
เออ
และเนี่ยเป็นเป็นปู่กับย่าก็คือพ่อแม่ของคนนี้ปู่กับย่าแล้วก็คนเนี้ยเป็นเป็นพี่เป็นพี่ของ
เออ เออแล้วคนนี้ลูกของใคร คนนี้ลูกของใคร
ลูกของลุงสองคนนี้
ลูกของสองคนนี้และสองคนเนี้ยเป็นลูกของใคร
สองคนนี้เป็นลูกของคนนี้
เออแล้วลูกของคนนี้ลูกของคนไหน
อ่า เนี่ยลูกของนาย
สองคนนี้
อ่าเนี่ยสองคนเนี้ยสองคนนี้แล้วก็
เออแล้วกับคนนี้กับปู่นี้เป็นอะไรกัน
ไอ้คนนี้คนนี้ เป็นพี่น้องกัน
ไม่แล้วเนี่ยลูกของคนเนี้ยกับคนเนี้ยเป็นอะไรกันล่ะ
ลูกของใคร
เนี่ยลูกของลูกเนี่ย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 คนไหนเป็นลูกนี่พี่ยังโอ้ตายแล้ว
ก็นี่ไงคนนี้ไงสองคนนี้ เป็นพ่อเป็นแม่และคนนี้ลูก
อืม อืมแล้วแต่เกี่ยวเรื่องกับเนี่ยเป็นอะไรกัน
ก็นี่ไงพี่ก็ไล่มาตามเส้นนี้ไง
พี่ดูไม่เข้าใจพี่โง่อ่ะ
ไปกรรมการมาให้เลยกรรมการ
ไม่ได้มันต้องผ่านพี่ก่อนดิพี่ก็ต้องสอบปากคำถูกไหมอ่ะ พี่จะอธิบายไหมถูกไหมเนี่ยพี่ เอาเลยนี่เฉพาะกลุ่มที่ยื่นเหรอเดี๋ยวไล่นี่ยังไง